ค่ะพบกับช่องธนพร อุ่ยพาข้าวจ้าเพื่อนๆจ้ามาทานข้าวด้วยกันจ้าวันนี้มีข้าวข้าวกล้องนะคะข้าวไรเบอรี่เนาะแล้วก็มี มีแกงไก่นะคะแกงไก่ใส่กะทิเนาะแกงไก่ใส่กะทิแล้วก็ใส่ผักรวมนะคะทุกคนใส่ผักรวมจ้าวันนี้ก็มีกล้วยนะคะใส่ผักรวมนะคะแกงไก่ใส่ผักรวมจ้าแล้วก็มีบวบมีดอกหอมนะคะมีเห็ดโคนแล้วก็มีมะละกอจ้าทุกคนจ้ามาจ้าแกงไก่ผักรวมจ้าทุกคนจ้ามาจ้าแซ่บๆน้ำกันจ้าก่อนจะไปทานก็ฝากพ่อแม่พี่น้องอยู่ทางยุโรปเอเชียอีสานบ้านเรานะคะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติ๊งๆให้ด้วยนะคะทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่แวะเข้ามารับชมจ้าขอบคุณค่ะ มาจ้าแซ่บๆน้ำกันจ้าพี่น้องจ้าเราก็กินไปดูแลสุขภาพไปด้วยนะคะจะทำอาหารเฉพาะที่แบบว่าตัวเองทานได้แล้วก็เพื่อสุขภาพนะคะทุกคนเราก็ดูแลสุขภาพไปด้วยนะคะทานอาหารก็ดูแลสุขภาพไปด้วยเนาะระยะยาวนะคะทุกคน ทานกันจ้าทุกคนจ้าแซ่บๆน้ำกันจ้าพี่น้องมาเด้อจ้าได้กล้วยหนึ่งลูกนะคะกล้วยกล้วย หอมนะคะทุกคน หอมหนึ่ง หอมๆเลยจ้าทุกคนนี่มีมะละกอนะคะมะละกอ มะละกอกำลังจะเหลืองนะคะ แซ่บมากจ้าทุกคน เราเน้นผักนะคะทุกคน เน้นผัก มีเห็ดโคนแล้วก็ดอกหอมด้วย แล้วก็มีถั่ว ถั่วและถั่วลันเตาเนาะ ใช่ไหมเขาเรียกถั่วอะไรถั่วและหรือถั่วลันเตา อืม แซ่บมาก ทานอาหารไปดูแลสุขภาพไปด้วยนะ คน ตอนเรายังวัยรุ่นเนาะ ตอนเรายังวัยรุ่นเนาะเราก็ทานได้ทุกอย่างนะคะทุกคนต้อง บอก บอกว่าทานได้ทุกอย่างนะคะเผ็ดอะไรก็ทานได้ทุกอย่างนะคะทุกคน ทานได้หมดเลยนะคะทุกคนและรสชาติแบบไหนก็ ก็กินได้นะคะทุกคนแต่ถ้าเกิดเราอายุเริ่มมา เลขสามกว่าสี่ขึ้นมานี่ก็เราต้องดูแลสุขภาพนะคะทุกคน อืม กินไปดูแลสุขภาพไปด้วยนะคะ อืม กินไปดูแลสุขภาพไปวันไหนบ้างก็ ออกกำลังกาย วันละนิดวันละหน่อยเนาะ วันนี้เราจะเน้นผักนะคะ มีผัก มีบวบ มี ดอกหอม มีถั่วลันเตา ถั่วลันเตาหรือถั่วแระเนาะเขาเรียก แล้วก็มะละกอ สี่ห้าอย่าง ผักรวม โรยด้วยใบโหระพานิดหน่อย อืม ทำเองแซ่บเองเนาะ วันนี้เราเน้นผัก แกงไก่เราก็เน้นผักแล้ววันนี้ ใส่ผักสามสี่อย่างห้าอย่าง เลิศ โอ้ย สุดยอดแกงกะทิ แกงเองแซ่บเอง อืม อร่อยเลิศจ้ะทุกคน อร่อยเลิศ บวบ ทีแรกว่าจะแกงเลียงเนาะ แกงเลียงหรือแกงเห็ดเนาะ เห็ดใส่บวบอะไรประมาณนี้ ก็เลยเปลี่ยน ลองมาแกงกะทิ ใส่ไก่แล้วก็ผักรวมเยอะๆมันจะอร่อยไหมเนาะอร่อยจริงจ้ะทุกคนลองดูนะคะทุกคน มะละกอชิ้นโตๆเลิศ มื้อนี้บ่มีลำไยด้วยจ้ะ มีแต่กล้วยจ้ะพี่น้องจ้ะมอจะบะอันดามาลำลงลำไยอยู่เนาะ มากินด้วยกันเนาะลำไย ลำไยก็จะเป็นรสชาติที่หวานเนาะลำไยผลไม้เนาะ ผลไม้ ชอบ ชอบทานเหมือนกันนะแต่รสชาติ ลำไยก็จะหวานหน่อย หวานหน่อยหวานนำเนาะ ค่อนข้างหวานเนาะ เป็นคนที่ชอบชอบทานผลไม้ทุกอย่างนะคะทานได้ทุกอย่างเลย ลำไยกล้วย แตงโมมะม่วงทานได้หมดเลยจ้ะ แล้วก็ วาวาคาโดเนาะ วันนี้เราเน้น เน้นผักหมดแล้ว เน้นผักทุกคน แซ่บ เปิดแห้ง เราก็จะมา ตัด อาหารหวานเนาะ ทานอาหารคาวก็ทาน ผลไม้สุก กล้วยสุกนะคะทุกคน หั่น ตัดข้าวจากน้อยเนาะจ้าเราก็ว่านี่จ้ากล้วย อืม กล้วยหอม หอมชอบ อร่อยละมุน กินไปดูแลสุขภาพไปด้วยกล้วยมีประโยชน์ ทุกคน สระผมผมยังไม่แห้งเนาะก็เลย ม้วนไว้นะคะทุกคน แซ่บ หอมมากกล้วยลูกใหญ่ จะเป็นคนที่ทานอาหารเน้นอาหารมื้อเดียวนะคะทุกคน เฉพาะมื้อเที่ยงจะเน้น อาหารทานอาหารที่แบบอิ่มอิ่มเลยนะคะทุกคน มื้อเช้าก็จะเบาๆนะคะ จะดื่มนมกล่องนึงหรือว่า ทานกล้วยหนึ่งลูกหรือว่าอะไรประมาณนี้เนาะกาแฟหนึ่งแก้วประมาณนี้ บางวันก็จะมีขนมปัง กาแฟนะคะทุกคน ช่วงเย็นก็จะบางวันทาน สลัดนะคะทุกคนบางบางวันก็ทานผลไม้นะคะทุกคน กินไปดูแลสุขภาพไปเนาะ แล้วก็อาหารที่เราชอบนะ กินแล้วมันก็รู้สึก ชื่นใจมีความสุขนะคะทุกคนจะมีความสุขในการกินนะคะเราต้องแบบ ทำอะไรก็ขอก็ให้มีความสุขเนาะแต่ภาย ชีวิตประจำวันนะคะทุกคนทำอย่างไรก็ได้ให้มีความสุขเนาะ ในการกินการนอนถ้าเกิดกินอิ่มนอนหลับเราก็มีความสุขนะคะทุกคนวันนี้เรา ธนพรอุ้ยพาข้าวก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะวันนี้ พูดผิดประการใดก็ขอ โทษขออภัยจ้าทานไม่สุภาพก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะบ๊ายบายจ้า